อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เรามาเล่นเกม Mirror's Edge Part ที่ 2 <laughs> อื่นนิดนึง part ที่ 2 แล้วนะกับเจ๊หมวย พูดแล้วขึ้น <laughs> ไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะก็ถ้าใครชอบเอาหมวยก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปรับชมพี่หมวยวิ่งตกตึกกันดีกว่า Let's go แล้วก็มาเริ่มกับ ฉาก อ๋อต่อจาก part ที่แล้วนะปีน โอเค อาหมวยตกตึกไป วิ่ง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  โอเคเรายังเล่นปกติดีนะ โอเคตอนแรกเราอยู่ในฉาก ที่มันจะต้องโดดลงไป เปิดเกม อยู่ในฉากที่เปิดเกม <coughs> เปิดเกมมาก็เป็น Mirror's Edge 2 สวย ผมชอบฉาก ผมชอบฉากนะฮะมันเป็นเหมือนโลกยุคใหม่อะไรประมาณนี้ เนาะ ก็ ไป เราต้องลงไปข้างล่างเหรอไปหูเชี่ย ชิบหายแล้วโอ้โห เฮ้ย มีเบาะรองว่ะ ไปครับ อะไรอะ W คลิกขวา โอเค อ๋อ W เพื่อพุ่งนะฮะ ไป กระโดดโอ้โหกูจะกระโดดทำไมเนี่ยกระโดด
Making my way to the tower now.
โอเค
Do a quick delivery, so I'll catch up with you later, Noah.
อึ๊บอันแน่ วิ่งครับ
Sounds good, Icarus. We still have a game to finish.
อึ๊บโอเค
Closer, you'll know the
ใครกูวิ่งนะกูขึ้นบันไดดีกว่าง่ายกว่าเยอะเฮ้ย
See about getting reintroduced to the world.
อึ๊บ ไป
I got a run for you that
ไป สวย สไลด์ <coughs> กระโดด อึ๊บโอเค เอาเชี่ย มันจะกระโดดลงมาทำไมเนี่ย เอาหมวยกันเนาะ เฮ้ย
How is Juvie?
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย โดดแค่เนี้ยโอ้โหกระจอกว่ะเนี่ยกูก็ทำได้ โอ้อ่อนว่ะมาครับเราจะไปต่อ ปึ๊บปึ๊บกระโดด ซ้าย ทะลุไป เอาเป็น cutscene นะฮะ เฮ้ยเอาหมวยนี่มาแล้ว ฉากนี้กูชอบฉากที่เห็นอาหมวยกูชอบ <laughs> อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
So Noah, what's the beat?
อ้าวอันนี้ใครวะเนี่ย
I heard some runner got out of juvie today.
I heard she's eager to run.
She's
อาหมวยเหมือนดีใจนะฮะ
been gone a long time.
I also heard she's sorry.
ไอ้นี่น่า
Maybe she learned something while she was away.
จะเป็นพวกเดียวกับอาหมวยนะ
Maybe.
เดี๋ยวกูดูมันพูดกันเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
I'm so sorry.
มึงทำงี้ไม่ได้อะมึงทำนี่ก็มวยไม่ได้นะ อยากเจอกูต่อยเหรอไอสัตว์แล้วมึงอ่ะ
Yeah. You look older.
Screw you.
เฮ้ย
Nice place you got here.
Yeah.
Mind if I stay a while?
I was hoping you would.
And about that run?
Go talk to Birdman. He'll put you through your paces.
แก่แล้วยังไม่เตรียมตัวว่าตบ
New guy.
คว่ำเลย
A bit uptight.
Icarus?
Mm-hmm.
He's a good kid. He runs better than anyone.
Than anyone?
Go talk to Birdman and we'll see. All right, I'll be here.
นั่นนะอันไหนแต่อังไงอย่าแต่อังนะ ตบกระบาลแยกเลยมึง
Dogen sent me a greeting.
เอเมด
Yeah. We'll deal with him in time. All right? Now go. Astound me.
อัสมีโอเค เปลี่ยนตัวเปลี่ยนชุดหรืออะไรยังไง
By the way, Faith, there's a package waiting for you. I think you'll like
มันต้องวิ่งไปทางนี้
Catch up later.
โอเค อะไรอ่ะเฮ้ยชุดเหรอ
More in the city? Should be
เฮ้ย
out there.
เราได้ชุดใหม่นะฮะว้าว โอ้ยดูในนี้เฮ้ยสวยกว่าเดิมว่ะ <laughs> สวยกว่าเดิมอีกนะ กดเฮ้ย นี่เหรอตัวพี่หมวยอ่ะ ว้าว โอเคเลยนะ โอเคเลยกูว่าโอเคเลยมี up skill ด้วยอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะกระโดด อ๋อแล้วหมุนตัวโอเค อันนี้เป็น combo นะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันให้ up เนี่ย อ่ะมันให้ up กับ up คือเราต้องไปนู่นอ่ะคลิกขวา โอเค
Find the smaller runs spread out across the city.
อ่ะไปเลี้ยวซ้ายเราได้ชุดใหม่แล้วเอ้ยนี่อะไรอ่ะ กระเป๋าอ่ะ เออก็ได้ไปแล้ว อ๋อเปลี่ยนเพลงไอ้เหี้ย มาครับ เฮ้ย เมื่อกี้ภาพเป็นไรอ่ะเฮ้ยเชี่ยลื่นแล้ว กระโดดโอ้โห ดูนะฮะ เราต้องไปนู่นนะฮะโอเค ไป จะไปตรงนู้นกัน let's go วิ่งโอเคกระโดด สไลด์
Hey, Nomad. How's it going?
กระโดดไอ้เชี่ย เกือบตายกลัวเกือบตาย เฮ้ยเชี่ย
I'm on my way to Birdman.
อ้าว สไลด์ โอ้โห กระโดดเอ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปนู่นก่อนนะ เพราะกูเดินมาไกลละ ต่อยป่ะต่อยป่ะน้อง เว้ยมาชนกูเด้ แล้วเราไปตรงนู้นนะฮะโอเค let's go ข้างบนนู่นเหรอ ไป เปิดประตู วิ่ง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  โอ้โหไอ้เหี้ยจับไม่ได้เอ้า กระโดด เอาหมวยสู้ ไปครับแล้วก็จะตายเถาะ เหี้ยอะไรเนี่ยเอาหมวยกูเริ่มหลอนละ มาทางนี้โอเค แล้วขึ้นไปใช่ไหม เอ้ย มันต้องเคาะประตูใช่ไหม เคาะ เฮ้ยน่ารักว่ะ <laughs> อาหมวย
Easy, easy there.
กู
Leave my door alone. Patience never was your virtue, Faith.
อ๋อ
Thought you were taking a nap. Isn't that what old people do?
Careful with that mouth of yours.
ไอ้แก่นี่ไอ้แก่นี่นี่หาเรื่อง
I guess 2 years of peace and quiet is all I get.
ยังมา จีบน้องหมวยกูนะ
Yeah, I missed you too.
Noah wanted me to test you. I told him I'd do no such thing.
อ่าฮะ
But I have a dash for you.
อาหมวยกูไม่ น่ารัก <laughs>
Enough to test you.
So that's good.
I already let you Calliope get off of me.
ใครเป็นคนออก ใครเป็นคนออกแบบตัวละครวะดู ดิ
Damn rats with wings. Never leave me alone.
โคตรแจ่มอ่ะ
But they have their uses.
Patience never was your virtue.
True. That's why I can smell my own. Now off with you. Show them other runners that you got your uses too.
อาหมวย
Good to have you back, girl.
อะไรวะ มึงจะต่อยกับลุงแล้วเหรอ
I guess the
ถีบหน้าสักที
challenge
ลุงอ่ะ เจอถีบหน้าไปลุง
I can imagine which one.
เนี่ย เฮ้ยชิเกือบล่วง
I ran it so many times I could do it blindfolded.
มาฮะแล้วมาทางนี้ เอ้ยไป โอ้โห มาแล้ว พี่มาแล้วน้อง
One more thing, Faith. The mark
จับเวลาเหรอ มา
the best one. You only
จับก็จับ
goal in the shortest time possible. The way you take doesn't matter.
พุ่ง โอเค พุ่ง กระโดด อึ๊บ โอเค โอเค เดี๋ยว โอเค แล้วตรงไปนะฮะ อึ๊บ อึ๊บ อ้า เชี่ยแล้ว ซ้ายนะฮะ ขึ้น โอเค ขึ้น โอเค แล้วก็จะขึ้น เฮ้ย ไปทางไหน ตรงไปเหรอ กูน่าจะไปถูก ไอ้เชี่ยลดไปแล้วดาวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองดาว <sighs> มา อู้สองดาวเลยนะครับ ไอ้เหี้ยกูจะเลิก กูไปกดเล่นใหม่ เออ เล่นใหม่ก็ได้วะ ไป อ่าฮะ เราต้องทำเวลาให้มันดีกว่านี้ โอเค เราต้องทำเวลาให้มันดีกว่านี้ แล้วล่วงตรงนี้ใช่ปะ กูก็จะไม่ล่วง โอเค ไปไปไปวิ่ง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 พุ่งกดพุ่ง กระโดด โอเค พุ่งไป สวย พุ่ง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  ไปเร็ว พุ่ง ไอ้เชี่ยนิดเดียว ทำเวลาได้ดีนะ3 ดาว ว้าว ไม่เอา
I see your dash time is up on the beat, Faith.
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเชี่ย มึงอยากได้ร่าง มึงอยากได้ท่าใหม่ละ กระโดด โอเค แล้วก็จะไป จุด mark ตรงนู้นนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บให้ครบ 21
I need your help. We just barely repelled a attack on the beat.
เอ๊บ ได้ กูเข้าไปหามึง กูไปเก็บอ่ะ
All over the city, and now it's leaking through the grid. Please tap into any leaks you see and
กระโดด โอเค มันมี up skill แล้วอ่ะ อันนี้คือ combo ใช่ปะ อันนี้คืออะไร โอ้โห เตะหน้า อันนี้คืออะไร โอ้ กระโดด โนทีบออันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ จะเป็นรู้ไหม โอ้ แม่ผมจะเอาเป็นนี่นะฮะ อันนี้คืออ๋อกระโดดขึ้นไปแล้วก็พลิกคลิกหลังแต่ผมยังไม่เอาผมเอานี่เดี๋ยว กระโดดสูงๆจะได้โดดลงมาได้ กูจะได้ไม่เจ็บ ไม่รู้ว่ามันนับอีกอันหนึ่งได้ เกี่ยวปะ กับนี้โอ้ไม่ได้นะฮะไป สวัสดี
Don't fall off.
เอ้าไปแตะอ่างเขาอีกมึงนอกใจกูเหรอ
My clothes even.
ตบเหรอตบดีไหมตบดีไหม
After them. How have you been?
Well, you know, living, surviving.
สวยเว้ยจะเอาตลาด
I missed you.
ไปเรื่อยๆใจเย็นนะ
Don't rush. Need help with?
The Outcast in Greylands. They're setting up a comm system to warn about KSEC raids, but they need control chips, which can be found in all comm relay boxes.
Control chips? Relay boxes. Okay.
ถีบไม่ให้ล่วงเลยได้ไหมกูเริ่มหมั่นไส้แล้ว โอ้ยไหล
Can you do it?
Sure. You know me.
แต่เมืองสวยนะกูไม่ดูมึงหรอกไอสัตว์กูดูเมือง
Play indifferent, but I know why you got locked up.
เอ้ยมีเครื่องบินด้วย
Stupid. Where can I find these boxes?
Not far from here. I'll mark them for you.
เฮ้ย
Okay.
มีคนอยู่ข้างบน โอเค คือเราต้องไปไหน อ๋อเราต้องไปนู่นฮะไป Let's go.
I've been getting a few other components for the
เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
Everything they need.
All right.
ชิปเหรอ
I got the first chip.
Great. The next relay box should be close.
คือชิปเหรอ
I should warn you, Faith. There are more cases
สวัสดีหมอ
lately, and they look like they mean
ที่บ้านผมเป็นโควิด
not the usual ghost.
นี่ไง สไลด์ กระโดดอึบ สไลด์ แล้วต้องกดอะไรนะไอ้นั้นอะ โอเค สไลด์ โอเคกระโดดอึบ ชิปหายอีกแล้วตำรวจ มาเด้ มาเด้ตำรวจ มึงไม่ต้องโซโล่ได้ปะ มึงต้อง solo act ได้ไหม <coughs> เจอกูเตะล่วงมาเนี่ยตรงลมตำรวจอ่ะเอาเลยเฮ้ยอันนี้เนี่ยหลบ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 ไว้ไว้ เตะไปสักดอกเนี่ยเอาดิเอาดิอ่ะหลบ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 อ่ะหลบหลบเตะนี่ไงนี่ไงเข้าหน้าไปดิ เข้าหน้าไปดิว้ายล่วง โง่ <laughs> ง่า
Just pulled another chip.
ไปต่อ
Excellent. This will make a difference, I promise you.
กระโดดเฮ้ยกด โอเค ไปต่อได้ครับ
Rumor has it you owe him a lot of script
What you did.
เฮ้ยกระโดดโอเค
Yet.
นี่ไปทางนี้
Well, I'm sure you can work something out. And if not, I'll come with you when you go into exile.
ถีบ
We'll own the
ตำรวจเหรอฟับ เตะลงไปก่อนเลยมึงอะไปด้วยเลยชนกันเหรอ อ่ะหลบหลบ เตะ โอ้ย ถอยถอยถอยเตะล่วงไปอีกคนนึงเลย น่าสงสาร <laughs> น่าสงสารตำรวจสองนายด้วงตึก
Got another one.
มาครับต่อครับ
Just one more and we're good for now.
ต่อไปเร็ว let's go เชี่ย วิ่งวิ่งวิ่ง กูเจอตำรวจอีกโหลหนึ่งเลย เตะ อันนะอันนะอันนะ อันนะ เตะหน้าอู้เชี่ย I am sorry คุณตำรวจ เตะ โอ้เชี่ยตีกูโดนได้ไง นั่นแน่แน่เก่ง เก่ง เก่งเก่งเหรอเก่งเหรอเฮ้ยเฮ้ย เก่งเก่งนั่นนะ เอา อยู่นี่เตะเตะขาเตะเตะอุ้ยเชี่ย โอ้ย เฮ้ยหลบ เตะ เตะ แม่ สามคนยังเอาผู้หญิงคนหนึ่งไม่ลงนะฮะ
Okay. I got the last one.
Good, but we have a problem.
เฮ้ยเราต้องไปช่วยอีกเหรอ
There's a Locast in trouble not far from you. Listen.
ว้าว เรามีน้ำใจนะฮะเรามีน้ำใจเราต้องไปช่วย มึงซุกยาไว้ไหนอ่ะหนูมีแต่ดิวโดมีแต่ดิวโอ้ย กูพากมั่วมาก
What's happening?
เอ้ยเดี๋ยว
KSEC is happening.
ไม่ใช่ละ
I had enough of this crap in prison.
Faith, don't get involved.
ต้องขึ้นไปนี่นะฮะ
This is happening all the time. It's not your fight.
มาเราจะไปช่วย
Yes, it is.
ไอ้เหี้ย กูรีบไปปะ กูรีบไป
Faith, Nomad. What's happening?
เฮ้ ย กูจะรีบทำไมวะเนี่ย
KSEC is happening.
ฮะ
I had enough of this crap in prison.
เฮ้ย มีอะไรข้างบนด้วย
Faith, don't get involved.
โลกอนาคตนี่มันดีจริงๆ
Yes, it is.
ถีบแม่งโอ้โหแรง แน่ ล่วงไปเนี่ย ล่วงให้หมดเลยมึงสองคนอะ ล่วงให้หมดเลย มึงใกล้คนนึงเอาไม่ล่วงเหรอส่งเคราะห์ให้เป็นไงบ้าง
You're okay.
มึงโอเค
Took care of them.
Thank you
I saw that, Faith.
Told you you couldn't fool me. You just helped that Locust, Noah.
อะไร เอาไปทางนู้นนะอันนี้อะไรอ่ะเก็บอะไรอ่ะ โอ้
You say that like it's a bad thing.
ให้ครบ 15 อัน
Keep looking for those relay boxes around the city.
ปะ อะไรเอ่ย มีตรงนั้นกับตรงนี้ ไปตรงนั้นก่อนเดี๋ยว ผมไปตรงนั้นนะ
It'll really help the outcast.
ไปอันที่ไกลก่อน
Okay, now we need that first handful of chips delivered.
Figured as much. Where?
เฮ้ยเฮ้ย
There's a dead drop with the marker on your map.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย กูก็ลืม ว้า โอ้โหล่วงได้ล่วงดี ขึ้นไปครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ว้าว กูลงเหรอ เอาไอ้เหี้ย ลงมาได้ไงวะ กูลงมาได้ไงวะเฮ้ย6 อันแล้ววะ อัพโอเค กระโดด อัพ สไลด์เอ้ย เราต้องไปตรงนู้นนะฮะมา กระโดดครับกระโดด กระโดดเร็วอีก ปะ
I'm there.
ให้ทำอะไร
Where's the dead drop?
Slight change of plans. They want to use another dead drop nearby, and there's a bunch of KSEC patrols between you and there.
ให้กูวิ่งกลับ
Probably responding to the commotion from before.
เพื่อ หาโพ่งสัตว์ <laughs> วิ่งกลับทอโอเคแล้วก็ต้องกลับอะมันให้กลับกลับอะ มันน่าจะให้เรามาอะไรสักอย่าง
Stay focused all the way to the drop.
เฮ้ย
If you stop or make too many mistakes, you won't make it.
เก็บ นี่ ก่อนเลย ไปสู้ห้ามถอย โอเคห้ามถอยครับห้ามถอย สู้ห้ามถอย ถีบหน้า อัพ สไลด์ กระโดด
Oh, that KSEC will be sore tomorrow.
นี่นะ โอ้ยอาหมวยนี่มัน แสบจริงๆดูดินี่ไงถีบหน้า แล้วไงต่อ นั้นโอ้ ไอสัตว์ ก็มาดิก็มาดิคิดว่าเก่งเหรออัน ที เตะหน้าไปทีนึงรู้เรื่องเฮ้ยนี่ไงเกะกะว่ะมึงอะ รับ โอเค แล้วไงต่อไปอันนี้นะ
I hope it's worth all the trouble.
ไอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
You helped a lot of people today, Faith.
51 วิ ออกจากวงนี้น่าจะนับเลย นะผมว่า
I like using the conglomerate's tools against it. The billboards are perfect for that.
ให้ไปนู่นนะ
Hacking a billboard sends a clear message to the employees.
ไป เฮ้ย โอเค
It's enough if only one of them opens their eyes because of what we show them.
กูไม่ลงตาม มึงหรอก เดี๋ยวค่อยมาเก็บ2 อัน
Picking up this package.
เชี่ยติด 30 วิโอ้โหไม่ทันหรอกมั้ง
All right, Faith.
กูว่าไม่ทันหรอกมั้ง
Take on a real assignment.
29แล้ว29แล้ว26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16ไอ้สัตว์15 13แล้วไอ้เชี่ยทันมะ มึงว่าทันมะ ผมไม่ทันว่ะ เชี่ยแม่ง นั่น กูมาสะดุดล้มอีก ไอ้สัตว์ ใครจะไปทันวะ โอ้แม่ง ผู้ถามหน่อยใครจะไปทัน ภายใน1 นาทีกูต้องวิ่งให้ถึงเหรอ เอาใหม่ วิ่งตรงนี้ไม่ work มาเราจะไม่พลาด โอเค มาวิ่ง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  อึ๊บ มีทางลัดไหม โอเค ไปไปทางนี้ วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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  เอ้ยเนี่ยเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว วินาทีเดียวก็มีค่า มาครับ ตอนนี้10 วิ ทันต้องทันต้องทันต้องทันวิ่งวิ่ง7 6 5 4 3ทันว่ะ เฮ้ยกูนี่ลุ้นเยี่ยวเล็ดไอ้สัส ยังไงต่อ เราต้องไปทำภารกิจ อันนี้คือบ้าน นี่เราต้องไปนี้นะฮะไป นู่นฮะตรงนู้นตรงนู้น กระโดด นะกูจะเข้าประตูตรงนี้อะไร กูรู้แม่งชอบมีเนียนๆอ่ะมาซ่อน เก็บ โอเค เราต้องไปทำภารกิจตรงนู้นนะฮะ ไป สไลด์ อ๊บโอ้ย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 ขาเกือบหักขาเกือบหัก เฮ้ยมีอันนู้นว่ะไม่เอา ทำภารกิจดีกว่า วิ่งวิ่ง กระโดด กระโดด เอา มาครับลอดรู มันก็ขึ้นไปข้างบน ไปหาไอ้ลุงนกเหมือนเดิม นก นกล่วงไหมนกลุง ลุงอยากล่วงไหม
Back. Remember, in this community,
อะไร กูข้ามได้ไหมกูไม่อยากดูลุงว่ะกู เบื่อหน้าลุงว่ะ
no matter how good you actually are.
เนี่ยไอ้ลุงเนี่ย
It's a bit silly, all this.
ไปข้ามดีกว่า เสียเวลาว่ะลุง มึง mark ตรงไหนให้กูกูไปตรงนั้นเนี่ย นั่นมันนู่นนะตรงนู้นไม่เกี่ยว ไป ให้อะไรไปส่งอ่ะ2 นาที
All packages are beat linked, so you should see the delivery point on your map.
ตรงไหนวะ
I remember when you had to make do with an address and what was in your own damn head.
ตรงนู้นเลยโอ เคไป ไปแล้วกูอะ ไปแล้ว กระโดด วิ่ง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 โอเคแล้วต้องไปทางนู้นนะ เฮ้ยเฮีย โอ้ย สรุปไปไม่ได้ไม่บอกกูเลยแก เอา แล้วจะวนทำไมอ่ะแล้วกูต้องไปทางไหนอ๋อทางนู้นนะฮะ ไป เชี่ย มีทางเดียวเหรอที่ต้องไปได้อะ แหมเล่นสกูล่วงเนี่ย ภายใน1 นาทีโอเคผมว่าน่าจะทันอยู่ ผมว่าน่าจะ เชี่ยกูเสียเวลาไงเนี่ย กูไม่ขึ้นกูไม่ทำตามมึง โอเค กระโดด52 วิทันไหม ว่าน่าจะทันนะ ไป เร็วขวาเฮ้ย ทันยังไงก็ทันอยู่แล้วนะฮะ
I just got confirmation that the package
ก็ ค่อยๆไปค่อยๆไปมึงเข้าใจไหมฮะอย่ารีบร้อนนะ
You're as ready as you'll ever be.
มีอัพได้ใหม่แล้วนะโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อกระโดด ตายแล้วก็พุ่งไปข้างหลัง ตายแล้วก็พุ่งไปข้างหลัง ไม่อยากได้คอมโบอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาคอมโบได้ไหม กลัววิ่งเร็วก่อนกลัววิ่งเร็วก่อนอันนี้คืออะไร โอ้ไต่ข้างกันโดดได้2 รอบเลยเหรอ ว้าว มีแค่นี้เหรอวะ เพื่ออะไรวะ อันนี้ดีกว่า โอเค กด space bar Q โอเค กูอยากจะลองเหมือนกันว่ะ
I too have a beat link now. Prefer not to
แล้วก็จะไปตรงนี้
use it much.
ก่อนที่เราจะไป
Tell who's listening in.
ขอลองของนะ อ๋อ นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะ ตรงนี้ โอเค มาแล้วก็ ตายกด Q ไอสัตว์ กูจะลองของก่อน ก็เอ้ย เดี๋ยวกูเก็บนี่ก่อน เก็บชิปมา ก็เป็นไงกันบ้างครับกับเกม Mirror's Edge 2 ก็ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็น เกียร์แล้ว เพื่อเป็นกำลังใจในการตกตึกอีกแล้ว เดี๋ยวเราเกิดก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็ กดไลค์อ่ะถ้าใครชอบก็กดไลค์หน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยในการ ที่เล่นไม่เก่งอะไรประมาณนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผมก็ใครชอบก็ กดไลค์ด้วย ไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ